กะสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง พบ กับช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่า มื้อนี้อากาศ ตอนเช้าก็รู้สึกว่าเย็นสบายเนาะครับผม มีฝนตกลิ่นๆพี่น้อง นะครับท้องฟ้าก็ยังแจ้งอยู่ นะครับท้องฟ้าแจ้ง นะครับนี่เพิ่นย่อยปกเปงปกเปงมาแล้วพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องแฮงครับผม เป็นจังไดน้อทางบ้านพี่น้อง ฝนตกบ่ ระวังเด้อครับเด้อพายุลมแรงกะให้ระวังระวังไว้ นะครับลุงทองตื่นขึ้นมาก็เสียงแหบ พี่น้องเอ้ย เป็นหวัดนะครับ บักนาวลุงทองก็ตายจ่อยพี่น้อง <laughs> นะครับที่ลุงทองเคยถ่ายลงไปตาย เรียบร้อยเลยบักนาวพี่น้องนี่ เหลือแต่กลางนะครับเนาะอันหน่วยอ่อนตอนแตนอยู่นี่คือ บักซีดานะครับฝรั่ง <laughs> ฝรั่งเพิ่นนะ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝนฟ้าไหม้ ฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อม ก็อยู่ในลมอยู่ในเฮือนเฮาเด้อครับผมอย่าออกไปข้างนอกอันตรายนะครับเนาะ นี่ลุงทองก็ถ่าย ตอนนี้ขี้ฟ้าก็เริ่มปกคลุมเข้ามาในหมู่บ้านของลุงทองแล้วก็มีฝน หน่อยปงเปงปงเปงเนาะครับเนาะมีลมพัดมาเย็นๆอากาศก็รู้สึกว่าผ่อนคลาย ความร้อนลงได้หลายเติบครับพี่น้องเช้านี้นะครับเนาะเช้าวันที่4เดือนพฤษภา นะครับเนาะ นี่พูนทั้ง ไอ้ เกษตรเพื่อนบ้านเพิ่นก็มืดตึบอยู่พุ่นครับผมพุ่นมืดอยู่ เนาะมีขีฟ้าหนาขึ้น ฝนน่าจะตกเนาะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมลุงทองก็ได้มา ถ่ายทำบรรยากาศตอนเช้าๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ ฝนเพิ่นก็หย่อยปองแปงปองแปงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอสวัสดีแต่เพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ